ครับสวัสดีครับ ผมชื่อ วันชัยพรหมยูครับ หมู่ที่แปดตำบลปางหวานอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรครับ ก่อนที่จะตัดลูกก่อนที่จะตัดผลผลิตตรงนี้ เรา ใช้ ตัวเรียกรากก่อนนะครับใช้เรียกรากก่อนก่อนที่จะตัดลูกสักหนึ่งเดือน แต่ถ้าเรามาตัด ตัดลูกแล้วเราเริ่มมาใช้ ก็ถือว่าตรงนั้นเป็นการฟื้นต้นที่ช้าไปนะถ้าให้ดีก็ต้องฉีดฉีดดินเรียกรากก่อนที่จะตัดลูกสักหนึ่งเดือน
อืม อืม
นะครับแล้วตัดผลผลิตเสร็จตัดผลผลิตเสร็จวันนี้อยู่อีกสักอาทิตย์ นะครับอีกอยู่อีกสักอาทิตย์เราก็เริ่มใช้รอบที่สองได้เลยครับสองรอบ หลังจากเรียกรากเสร็จเรียบร้อยตัดลูกผมใส่สามสิบเก้าหกไปหนึ่งครั้ง
อืม
และหลังจากนั้น หลังจากนั้น อีก หนึ่งเดือนหรือยี่สิบวันนี่แหละผมก็ใส่สิบแปด นะครับผมก็ใส่สิบแปด
อ๋อ
ผมใส่สิบแปดต่อ บางคนเขาอาจจะใส่สามสิบเก้าหกไปสองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่แต่ผมจะเปลี่ยนทันทีผมใส่ให้สามสิบเก้าหกผมใส่หนึ่งครั้ง
อ๋อ
และหลังจากนั้นผมจะใส่สิบแปด
อ๋อ
ใส่สิบแปดก็เว้นระยะเป็นปกติ
ค่ะ
ถ้าเราใส่ยี่สิบวันก็เราใส่ยี่สิบวันยี่สิบวันครั้งยี่สิบวันครั้งใส่น้อยๆใส่หกขีดเจ็ดขีดใส่ประมาณนั้นแหละ จนกว่าจะเข้าฤดูใหม่ ค่อยมาเปลี่ยนปุ๋ย
อืม
ผมทำทุเรียนผมทำไม่เคยโทรมครับนะทุเรียนของผมทำไม่เคยโทรม หลังจากเรียกรากแล้วก็ไม่เกินยี่สิบวันยอดมันก็ออกมาทันทีนะครับนะยอดยอดมันก็เดินทันทีรากออกแล้วก็ยอดมันก็เดินตามมาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาใช้พวกซีวิวแบรนด์ เขียว ยาฆ่าหนอนนะครับนะ แล้วก็ใส่ยาราไปด้วยนะครับ ประทับใจครั้งแรกก็ รู้สึกว่าไอ้ เล่าเรื่องความในใจจริงๆนะครับ ทุเรียนของผมนี่แหละ ไม่โทรม นะครับทุเรียนของผมนี่แหละเสมอต้นเสมอปลายและผลผลิตที่ได้นะครับผลผลิตที่ได้ ผมได้ทุกปีนะครับผมได้ผลผลิตทุกปี ถึงปีที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่อง ดินฟ้าอากาศ แต่ว่าความประทับใจเรามาใช้ยูนิไลฟ์นะครับเรามาใช้ยูนิไลฟ์เราไม่ผิดหวังแน่นอนครับได้และได้ขายทุเรียนทุกปีนี่คือความพึงพอใจและความพอใจของผมและครอบครัวของผมครับ ที่นี่มัน สร้างสวนทุเรียนกันเยอะหลายครอบครัวเหมือนจะทุกครอบครัวนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเชื่อผมก่อนนะไม่ต้องเชื่อผมก่อน ว่าผมใช้อย่างนั้นดีอย่างนี้นะ ถ้าไอ้พรรคพวกคนที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับที่มั่นใจว่า อยากจะใช้ ให้มาดูของของผมก่อนมาดูผลผลิตมาดูต้นไม้ มาดูไอ้ดินมาดูไอ้ความสมบูรณ์ของหญ้าความสมบูรณ์ของดินและมาเห็นผลผลิตกันอยู่นะครับแล้วก็ผมได้จริงเห็นจริงก็เพื่อนก็ตามกันมาเรื่อยๆนะครับแนะนำกันทุกครัวเรือนครับ ติดต่อผมอยากจะมาดูสวนทุเรียนก็ มีเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม สอง แปดครับสาม สาม สอง แปดและโทรเข้าเบอร์นี้แล้วผมรับอยู่ตลอดคุยเรื่องสวนทุเรียนแล้ว ก็ ก็ถือว่าอยากจะมาวันไหนติดต่อมาเลยนะครับผมจะพามาดูผลผลิตของผมและพาไปเดินเที่ยวอยู่ตลอดนะครับมาได้เลยครับ
ค่ะ